สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับ เดี๋ยววันนี้นะฮะผมขออนุญาตนะครับ มาประชาสัมพันธ์นะ เกี่ยวกับเรื่องการรับเช่าพระนะฮะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระนะฮะหลากหลายรุ่นนะครับ แต่วันนี้จะมาขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับสำหรับใครนะฮะที่มีพระเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อนู้นหลวงพ่อนี้เกจิ วัดนี้วัดนั้นนะครับ นะฮะพระเครื่องนะฮะพระที่เราห้อยคอกันเนี่ย นะครับ ใครที่มีพระนะครับ โดยเฉพาะเนื้อทองคำนะฮะไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อไหนก็ตามนะครับ ที่เป็นเนื้อทองคำเนี่ยสามารถส่งมาขายผมได้นะครับ นะผมยินดีรับเช่านะครับ โดยเฉพาะเนื้อทองคำนะครับ แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเหรียญนะฮะเหรียญ พวกเหรียญบาทนะครับเหรียญ ฉลอง50ปีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะร9นะครับร10อย่างเงี้ยนะครับ ที่เป็นเนื้อทองคำนะผมก็รับซื้อนะครับ ใครที่มีนะแล้วอยากจะขายนะครับ สามารถนำมาขายที่ช่องผมได้นะครับ วิธีการง่ายๆนะก็คือ แอดนะครับ ID Line ด้านล่างนะฮะโดยใช้เบอร์ผมไปก็ได้นะครับ ค้นหาแบบเบอร์นะฮะใน Line เนี่ย มันจะมีการค้นหาแบบ2แบบนะครับ ก็คือใช้ ID จริงๆมีหลายแบบนะจำไม่ได้ใช้ ID นะครับ ใช้เบอร์ แล้วก็ QR code นะครับ คุณสามารถเอาเบอร์ผมเนี่ย นะครับไปเพิ่มเพื่อน นะฮะโดยใช้เบอร์ได้นะครับ หรือคุณจะคลิกลิงก์นะฮะด้านล่างก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ขออนุญาตนะประชาสัมพันธ์นิดนึงบางท่านนะอาจจะไม่รู้ว่าเฮ้ย คุณมาร์กเนี่ยนะครับเห็นลงคลิปหลากหลายหลวงพ่อโสธรเนี่ยรับเฉพาะหลวงพ่อโสธรหรือเปล่านะครับ ไม่ใช่นะฮะ ผมรับนะครับ หลากหลายหลวงพ่อมากนะครับ โดยเฉพาะนะคลิปนี้ก็พิเศษเลยสำหรับเนื้อทองคำ นะครับพวกเหรียญนะฮะต่างๆนะที่เป็นเนื้อทองคำทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับที่ จัดสร้างนะครับโดยเนื้อทองคำเนี่ย นะครับ ผมรับหมดนะครับ ก็อาจจะไม่ได้มีรูปนะครับพระ นะฮะมาให้ FC ทุกคนได้ดูนะ ก็เอาเป็นว่านะครับรับทราบทุกท่านนะครับว่าถ้าใครมีพระเนื้อทองคำนะเหรียญทองคำสามารถนำมาปล่อยหรือนำมาขายผมได้นะครับ แล้วก็นะฮะสำหรับเหล้าเก่านะฮะเหล้าไทยเรียนซี่ ปี 46 ลงไปเนี่ยผมยังรับเหมือนเดิมนะราคาก็เบื้องต้นก็อยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทนะก็ อาจจะบวกอาจจะลบนะครับก็แอดไลน์ส่งรูปมาคุยกัน นะครับแล้วก็พวกเหล้าเฮเนซี่เลมี่ต่างๆเนี่ยเหล้าต่างประเทศผมก็ยังรับอยู่แล้วก็ตัวโดยเฉพาะนะฮะเหล้าญี่ปุ่น ฮิเบกิต่างๆนะครับยามาสกิเนี่ยนะผมรับหลากหลายปีมากใครมีนะสามารถนำมาขายผมได้ นะครับล่าสุดก็มีลูกค้านะฮะ แอดไลน์ผมมานะครับแล้วก็ตกลงจะเอามาขายผมนะสักพักนะครับก็เราอาจจะช้าไปนะก็ นะครับ ก็เอาไปขายที่ร้านอื่นแล้วนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะฮะก็แล้วแต่ว่าใครสะดวกอะไรยังไงนะครับ ยังไงก็ขอนะครับสำหรับใครที่มีนะฮะติดต่อ นะครับ ถ่ายรูปชัดๆนิดนึงนะครับ นะ ไม่ว่าจะเป็นเหล้าหรือพระนะครับ ขออนุญาตให้ถ่ายรูปชัดๆนิดนึง แต่ถ้าใครแบบโอ้ใจร้อนมากนะครับ อยากนำมาขายก็สามารถติดต่อผมที่ไลน์นะแล้วก็นัดเจอกันที่บิ๊กซีไซน้อยนะครับ แต่ก็ช่วงนี้ค่อนข้างที่จะเดินทางไปไหนมาไหนลำบากนะครับ ก็เป็นไปได้ก็อยากจะให้คุยเบื้องต้นกันนิดนึงนะครับ จะได้ไม่เสียเวลากัน แล้วก็ทิ้งท้ายนะสำหรับคลิปนี้ก็ใช้เวลาไม่เยอะนะครับสำหรับใครที่สนใจนะฮะหลวงพ่อโสธร กรมตำรวจ 80 ปีนะฮะหนังสือนะครับยังสามารถอันนี้นะฮะอาจจะกลับนิดนึงนะหนังสือยังสามารถจัดซื้อได้นะครับ ถ้าเล่มเดียวนะฮะเล่มละ 410 บาทรวมจัดส่ง นะครับ แต่ถ้าคุณรับ 2 เล่ม 2 เล่มนี่อะไร500 บาทนะครับ จัดส่งฟรีเหมือนกันนะครับ นะถ้าคุณซื้อ 2 เล่มเนี่ยจะค่อนข้างคุ้มมากนะครับ ก็เอาไปอ่านนะในช่วงที่ อยู่บ้านนะครับ มาตรการของรัฐนะฮะคุณสามารถอ่านได้เพลินๆนะครับ เล่มนี้จัดพิมพ์สีอย่างดีนะครับ นี่นะครับ จัดพิมพ์สีอย่างดีจำนวน 108 หน้านะครับ สีอย่างดีนะครับ ปกแข็งนะครับ นี่นะฮะสามารถสั่งซื้อได้ที่ไลน์เหมือนกันนะครับไลน์เดียวกันกับเวลาคุณ นะครับนำพระมาปล่อยผมก็ใช้ไลน์เดียวกันนะทักมาได้นะว่าต้องการหนังสือนะครับ นะก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่มีพระนะหรือว่าเหรียญเนื้อทองคำติดต่อมาขายผมได้นะครับ ยินดีนะฮะรับซื้อถึงที่นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยววันนี้ ก็ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนเดี๋ยวมีโอกาสนะ อาจจะได้ นะครับ ซื้อขายพระกันนะ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย